อันอยากกูมึงได้เดือน 5 เดือน 10 ถ้าลูกหลานไม่มาเยี่ยม เดี๋ยวเดือนก็ตั้ง 9 บาทก็ได้ ได้เจียนหมากเจียนยนบอกลงไปตกอยู่ใต้ถุน แกร่ง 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 ไอ้โลปื้อปื้อแล้วลูกหลานกูอะ จำได้ไปโยกกรุงเทพฯ มาจำมันนึกอีรอบเดือน ไม่เตะปึงไก่เสียแล้วกู อีปึงลูกปึงหลานก็เพราะว่าใจไก่มันปั้นแหละ อายุ 80 กว่าแล้ว โลปื้อปื้อก็ไม่ตายโหงให้พ้นเวรพ้นกรรมได้สักที กูอยากตาย กูอยากตายพ้นเวร อยากตายพ้นลูกพ้นหลาน โยก็ใจไก่มันรัก ใจไก่มันปั้นแหละ กูอยากตาย อีแม่อยากบนแต่ให้ตาย ให้ตาย วันนั้นโบนูจุดลูกทัดโดดเร็ว โดดเร็วกว่ากูแล้ว แต่แล้วกูไปโยบ่ เราอย่าไปโยก่อนกูแล้ว ป่านนี้แหละบนแต่ให้ตาย ให้ตาย ยังเอาเลยมายามตายโหงไงนั่นเนี่ย โอ้ ใจก็ได้ ตากูปลักปลัดบ่อนี่ ตำเต้า ตำใจได้เหลืองเก้าเม็ด วันนั้นกูใช้ไปตักน้ำที่บ่อ กูไปว่ากินน้ำ กูไปตักน้ำให้กูที กูไปว่ากินน้ำ ได้ไม้เท้าอันไปโอเค โอเค กูไปแต่ละกูปลักวึม เหยียดผม ปลัดบ่อ ปลัดบ่อ โยใจโย ตาย มาตายทันทีอัน ตำรวจได้ตาย ก็พอดี พอมาตัน พออันปลักยางตายได้นู่นนี่ เราไปเอาขึ้น กูลงไปเอาขึ้นตั้งปากบ่อ เห็นตำปากมุมเม็บมุมเม็บ เข้าใจว่าแฉ่งกู กูโยนเข้าลอยพ้น เหยียดผม ปี้อยู่พอนั้น แต่ปี้นี่ตำใจไปวัดไหนพระแช่งตามหลังโย คนเราก็ว่ามันซวยอะ เข้าวัดไหนพระแช่งตามหลัง พระด่าตามหลัง ก็แสดงว่ามันซวย ไม่ใช่กูเพิ่งซวย กูซวยนาน กูซวยตั้งนาน ไม่ใช่กูเพิ่งซวยนี้นะเด็ก มึงดูด้วยกัน กูปีนี้ตั้งปี พอเริ่มต้นปีใหม่ กูเริ่มซวยทันที ซวยเพื่อ มึงจำได้ไหมว่าอันจะฝนตกหนัก ก็จะได้ปลาอยู่กองลุย กูไปถึงเห็นบ่อโน้นได้ปลา หลบมาแหไปดอก ไปถึงบึงอันบ้วนอยู่ปลุย ปลุย ปลุย กูหาบ่อโน้นมาเห็นตีเจิง กูว่ากูจัดเอาให้หมด กูขึ้นแหได้ มึงว่าบ้วนอยู่ปลุย ปลุย ปลุย กูขึ้นแหแล้วกูจัดวึม ได้ปลาตัวเติบ ปลาตัวเติบ เหยียดแม่มได้ติดควายมึง แล้วจัดปลุยก็ติดควาย กูเข้าใจว่าปลาเล่นปลุยไอ้ ปลุยไอ้ กูชักมาเก้ารารามาเหยียดผม พอเห็นกูยืนดำพรุดตะวิ่งป่าแหกหมด ตกลงตกเตี้ยกะแหไป ตรงปันเลือกู เลยช่วยแกตาย พอวันหลังแล้วกูหลบจากตัดยางอีรุ่งอยู่แล้ว ฝนตกแต๊กๆ ว่ากันฝนตกแต๊กๆ บัดนี้หมดตั้งหน้าออกเจิง กูไปโลหมดตั้งก่อนว่าก็หลบมาเก็บยาง กูปาเกียงปาปืนไปจ้องใจป่ายาง เคยโจตาเวมเวมเวม ว่านัวโยโดหมดตั้ง กูจ้องปืนจ้องเกียง กูยิงปลิ้น แต่หมดตั้งตัวเติบ หมดตั้งตัวเติบ ตายายตกดอกเหลืองบ่ตัดยาง แล้วยิงพลื้อโต๊ะรถเครื่องกูเข้าใจว่าตาหมดรังเลยกูย่องไปเลยกันแล้วโต๊ะก็ไกวเลี้ยวรถ กูยิงเย็ดแม่มโต๊ะเจ้าเจ้าปัดเลือแล้วไอ้นั่นแกช่วยอันไว้ช่วยตายออกดิ มึงจำได้ไหมว่าอันจะป่าโยก้าวบ้านเรา แต่ปัดป่ายางไปได้ไล่รอยไหลก็มึงมังไม้ก้องกูเป็ด กูไปไหลนู่นไม้เป็ดตอนนี้ เราเป็ดตอนแล้วก็ปวนก็จ้องตามรอยไหลก็มันยังอยู่ตาวันละ อันนี้พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกูโรงเจ้าตึงปันเลยยัดแม่มลมปัดไม่เลย กูหลับปลากลมข้าวเงียก หลับไปน้อยตามควันลมมัน ตามคนนู้นมาเห็นคนนี้ไม่เห็นไปตายบ้าวันพอดีไปโรงเรียนไหวเบ้า มึงรอมาจะป่าโยกปัดป่ายางไปจะได้คืนลมปัดป่ายางไปจะได้คืน ไปย้อมอยู่ไหนบอกลุงบอกลุงนุ้ยและลุงนุ้ยควันอันเนี้ยปืดปืด เด็กบอกมามันว่าตาผมบอกเตือนควันนะกว่า ถ้าเตือนไม่ควันไม่ใช่ลูกผู้ชายกูว่า มึงเป็นอะไรกูเป็นอะไรก็มาตากูละ ต้องลงเด็กบอกไหม บอกนะมันว่าในยอบอยู่ในรอรถกันว่า กูปั้นไปเลยยันแม่วีโก้อันเพิ่งออกไม่ไปอย่างแดงเปรียบอยู่เลย ก็ดีไม่ควันมันว่าไม่ใจลูกผู้ชาย ตกลงกูควันแม่เต้โลยันแม่ เปรีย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 ลมมันตกใจกูเล่นจี้จ้าจี้จ้าจี้จ้าไอ้ร้อยลมมาตกใจกูนะ ไอ้บ่าวนวลโดยังลองเลยโดกว่าโยน้อยโยตองรถ ไอ้ร้อยโลจะเป๊ กูป้าปลากรานน้อยไปถึง เปรียเดียวหยัดแม็ก ยังรถเอกหน้าป้ากูแล้ว แล้วตั้มก็เปลือหน้าป้าแห้งอีลบตบแต่งเลยเต็ง ก็โดงเปรียก็หน้าป้ากู เดี๋ยวที่คือตึงเยอะโรงพยาบาลแล้วกู ดีดีเปรียก็มึง บ้าอยู่ปะนั้นแล้วก็พอล่วงแล้วไม่โต้กันพุดเครียด พอล่วงนี้จะกูดีต่อได้เลย แต่ใจแกเครียดกันนักหน้า ทำใจอะไรในวัดในว่านุ่งเว้นไม้วัดตรงยาวยังงานจบคอยจริงเจ้าอาวาส อาจารย์ประยมเจ้าอาวาสวัดตรงยาวเกมึงเล่นมาแกเปิดตู้เล่เลยใจแกกินเหล้าตรงนั้นได้ปีนแกตื้อว่าใจเบียร์แกเบียร์เจ้าปาบ เบียร์ลูกหลานเจ้าปาบก็เจอกินแต่แล้วก็เรื่องของเขานี่มาในวัดเรามาได้ก็ปักไปทันทีห้ามขาย สุราในวัดห้ามดื่มเหล้าในวัด ก็ปักไปรอบวัด เพราะนั้นดูอันชอบก้อยก็ปักไปนั้นกูไปตึงงานเจ็ดกูปลดออกกูแค้นไปที่อื่นมึงแค้นเพื่อกูแค้นว่าห้ามพระบิณฑบาตนอกวัด ปรำจนพระได้อดเครียดขึ้น ตามใจอะไรแต่บอกก็พาหมาพาแมวมาทุ่มในวัดแล้วทันทีปักป้ายทันที วัดของเรามีแล้วตั้งแมวหมา โยมไม่ต้องจัดหามาถวาย วัดต้องการอิฐหินและปูนทราย และก็ได้ไม้ก็ดีที่เขา กูปลดลงกูเขียนไปติดเอิ้น มึงเขียนติดพรือ กูว่าวัดของเราไม่ต้องการเรื่องงานผี เพราะวัดก็มีพระก็รวย โยมไม่ต้องช่วยไร บนไปตรวจผีตรวจบ้านไม่ต้องไหว้ปัจจัย เพราะเงินทองของนอกกายพระไม่เอา มันทำจนพระได้อด หยัดผมเครียด มันย่อแต่เรื่องแบบนั้น เลยก็ยำเปรต มันจะทำนะ มันอนาจารนะ ตามใจ กูมาเกี่ยว กูถือว่าโยดีไม่ได้ กูไปโยวัดทุ่งยาว เอาลงเอา ตั้งอีไปโยวัดสึก ไม่ได้โยน้อย จนอีตายบาตร หยัดผม ยางกระโตกกูมั่งนี่ ยางโตก รบกับลูกกับเมียอีตายโหงแล้วกู อันมาโยวัดจะแล้วๆ ไป รบกับเมียรบไรนักหนา ผมไล่จริง รบเรื่องเมียนี่ลำบากมึงวะ คนเราพอไม่เบี้ยพอจนก็แล้วลูกเมียก็รบ ผมโยวัดว่าบาย ก็ยี่กูไม่ไปแล้ว อ๋อ ได้อะหยัดผม วันนี้ที่พ่อเรียกพวกเธอเข้ามาในวันนี้อะลูก พ่อต้องการให้พวกเธอทั้งสามคนเดินทางไปยังนครกาญจนาประเทศ ไปทำไมหลวงพ่อที่กาญจนาประเทศ คือวันก่อนได้มีพระเจ้ากรุงยักษ์เพลิงสุริกาฬแห่งนครเรมไก ได้เดินทางมาสู่ขอเจ้าฟ้าหญิงอริยา ทีนี้มันบอกว่ามันต้องการเอาเจ้าฟ้าหญิงนี่เป็นเมีย ถ้าเจ้าฟ้าหญิงไม่ยอมเป็นเมียมัน มันจะคลี่ตาทัพชาวยักษ์มากินพวกมนุษย์นครกาญจนาประเทศเสียให้เกลี้ยง มันให้เวลาเพียง 1 เดือน ครบ 1 เดือนมันจะมารับคำตอบ แต่เจ้าฟ้าหญิงเธอบอกว่าเธอไม่ยอมแต่งงานกับพระเจ้ากรุงยักษ์อย่างเด็ดขาด ข้ากษัตริย์แสงธรรมพระนางเจ้าอำไพเทวีสั่งให้ทหารออกประกาศ ว่ามีผู้ชายผู้หนึ่งผู้ใดที่มีความสามารถฆ่ายักษ์เพลิงสุริกาฬจบชีวิตลงได้แล้ว ผู้ชายคนนั้นจะได้เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าฟ้าหญิงอริยา ทีนี้พ่อเห็นว่าเธอนี่กำลังหนุ่มกำลังแน่น ลูกเมียไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่นะ แล้ววิชาอาคมพ่อก็สอนให้เธอจนชำนิชำนาญทุกสิ่งทุกประการ เพราะฉะนั้นไปอะลูก ให้เธอไปช่วยเหลือเจ้าฟ้าหญิงให้ปลอดภัยจากภัยยักษ์นะ คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์จะต้องสร้างความดีลูกเอ้ย อย่าไปสร้างความชั่วนะ ก็ว่าแล้วความดีไม่มีการซื้อขาย ใครอยากได้ทำเอาเอง เพราะฉะนั้นไปอะลูก เธอไปช่วยเหลือเจ้าฟ้าหญิงให้ปลอดภัยจากภัยยักษ์ ชนะยักษ์ได้แต่งงานก็ได้ ไม่แต่งก็กลับวัด ไม่ใช่เคยว่าเลย ก็ได้ไอ้หลวงพ่อ เอาว่าแต่ว่าหลวงพ่อจะออกเดินทางเมื่อไหร่ ไปวันนี้เลยก็ต่อเดียวเลย ได้หลวงพ่อ พวกเราออกเตรียมตัวออกเดินทางนะ ไปช่วยเหลือเจ้าฟ้าหญิงให้ปลอดภัย ถ้าอย่างนั้นผมถือโอกาสนี้กราบลาหลวงพ่อก่อน หลวงพ่อ ไปลูก โชคดี ไปปราณามาน เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณนะหลวงพ่อ ออกเดินทางพวกเรา นี่แสดงว่ายิก ไม่ใช่ยิก ให้ไปช่วยเหลือเจ้าฝ่ายหญิง ไม่ใช่ยิก เสร็จแล้วก็กลับมาวัด อ๋อ ได้ แต่วันนั้นนึกว่ายิก แต่ว่ายิก ผมมีปัญหาทันที ทำไรอะ เป่ากุด ว้า เขมันแบ่งมาแบ่งไหม ผมลึงนี่กับเติ้นนั้น เติ้นอย่าจะโกรธอย่างแรง เติ้นเห็นไหมล่ะ ไม่ค่อยได้เห็นไหม เติ้นใจปักใจกับผม เติ้นอยากนู่นอยากนี่ เติ้นอยากไอ้ฉันนู่นฉันนั้น ผมจัดการให้เองเป็น อันเติ้นเห็นไหม วันก่อนเติ้นอยากปลาอ่อน มาไม่เคยปรับมา ผมอดชาติ ถอดเสื้อ นุ่งผ้าจุบ นุ่งผ้าจุบโจงเบน ปรับผ้าเตียง เติ้นแล นี่เติ้นนี่มาโกรธใจกับผม ทีหลังอย่าโกรธ ผมลึงนี่ เติ้น ผมพอลึงเติ้นตะกี้ แต่เติ้นโกรธ แต่ทำหน้าดำมันยานม ตามกินได้แล้วพี่นี่ ทีหลังอย่าจะโกรธ ขี้โกรธดีตาย มัดโยนกุดเสีย เอ้ ไปตะ ไป ไปดิ ของใจเติ้นดิ นี่ถ้าเติ้นอยากปลาอ่อนไหม ผมได้ใจก้อย นึกว่าพันนี้ว่าก่อนนี้ไปวันนี้ผมเกณฑ์ต้นปลาไว้ตั้งตอนนะเว้ย แต่เติ้นอยากก็เติ้นก่อยขึ้นเนาะ เอ้ ไป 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 ไปเลยก็นั่นละ เดี๋ยวไปถึงมา ผมก็ไปก่อนละอาจารย์ ไปลูก นายเท่ง เดี๋ยวพ่อให้ของดีนายเท่งไปตักจริง ฮะ พอกลัวว่า นายบุญยังนี่สู้ด้วยกำลังวังชาไม่ได้ ข้าถ้าคมนี่พอจะสู้ยักษ์ได้ ปราบยักษ์ได้ แต่ว่าถ้ากลัวกำลังวังชาสู้ไม่ได้ เอา ไอ้นายเท่งถือดอกสนนี้ไปลูก เขาเรียกว่าดอกสนกายสิทธิ์ ไอ้บุญยังสู้ไม่ได้ด้วยกำลังวังชาอาคม นายเท่งเอาดอกสนเนี่ยแผลง ได้แต่ปานนั้น ไปได้ลูก ได้อาจารย์ แต่ปานนั้นทูลลาก่อน มาลูก มา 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 กูแผลงให้ลูก และพระนาคาอยู่หลังและนั่งอวยพรไง รออวยพรไง พระนาคาอยู่หลังและนั่งอวยพรนะ ให้ปลอดภัยเมื่อยามหนุ่ยเข้าไพรสา นายบุญยังนำนุ้ยแต่งทั้งสองแล ยังไม่ถึงแปรจะขอแข่ง จะตั้งไว้ กลางดง อะไรจะตั้งไว้กลางดง ก็เพราะข้าวเจ้าดังมาตั้งนิเวศ ก็เพราะข้าวเจ้าดังมาตั้งนิเวศเตือนทั่วเขตกาญจนา แต่นี่สิ ว่าผู้ใดกล้าอยากตายวายชีวีจะได้เข้าพิธีวิวาห์ หน้าทองหน้ากับหน้าใหญ่ รุ่งวันนี้เราจะต้องพราก เด้อไปจากประเทศ รุ่งวันนี้เราจะต้องพรากไปจากประเทศจากแต่เขตราชัย บุกไปรา นี่ยอดทอง พระเจ้าค่ะ เอาแล้ว ก่อนอื่นเกล้ากระหม่อมนายยอดทอง ก็ทำความเคารพฟ้าชายเบตีแห่งนครปาละเวก สวัสดีนายยอดทอง พระเจ้าค่ะ แก้วฟ้าชายเบตีเรียกเกล้ากระหม่อมตลอดถึงไอ้โถมาพบนี้ไม่ทราบว่าฟ้าชายธุระอะไรครับ ฉันอยากจะทราบว่านายยอดทองเนี่ยทราบข่าวเรื่องอะไรมาบ้างแล้ว ไม่ พระเจ้าค่ะ อ้าว แสดงว่านายยอดทองยังไม่รู้เรื่องอะไร ไอ้รู้ก็รู้ แต่ว่าไม่ทราบว่ารู้เหมือนฟ้าชายไหม แล้วเรื่องอะไรที่นายยอดทองรู้ ตอนนี้ประเทศเราเนี่ยมันดังหลายเรื่องอะ ข่มขืนเด็กบนรถไฟ มันไม่ใช่เรื่องนั้น ข่มขืนคนแก่ที่ทุ่งสง มันไม่ใช่เรื่องนั้น เรื่องไรกันเลย คือว่าเด็กเครื่องบินชนนกพลัดลงแต่ก่อน มันไม่ใช่ เขาขุดทองพบที่เขาชัยสน มันไม่ใช่เรื่องนั้น ว่าที่นายกยิ่งลักษณ์เดินทางไปร้องคาราโอเกะอยู่กับพี่ชายที่ดูไบ มันไม่ใช่เรื่องนั้น โอ้ มันลำบากเดียน บ้านเรามันมากเรื่อง ไม่ทราบว่าฟ้าชายทราบข่าวเรื่องไร อ้าว แสดงว่านายยอดทองยังไม่รู้เรื่องอะไร ไม่ พระเจ้าค่ะ แล้วนายโถ มึงรู้เรื่องไรมั่งแหละโถ กูรู้ตั้งนานแล้ว แต่กูไม่บอก กูปล่อยมึงตัวงอสองตัว ไอ้ไรงง แม่งตัวงอสองตัวก็งงอะนะ ไอ้ไรก็มึงรู้ไม่บอก ไอ้กูรู้ว่าชาตินี้รู้แม่ครัวมาแต่ไหน จะทำกับข้าวกินดีละเอ็ด แกง หมูทอดหยวกกินดี ถึงว่าหมูอีดหยวกมากันนี่ กินดี รสชาติละเอียด ต้มหน่อไม้อันก็จะได้แรงอก ต้มหน่อไม้ใส่กุ้ง กุ้งมาก ก็ หน่อไม้มากกว่ากุ้งเลย หน่อไม้กอหนึ่งกุ้งสองตัว ไอ้ยะ มันแหลงเหยียดจาว่าได้ลิ้วเหยียดผม <laughs> จะได้แรงอก ได้แรงอก หรอย หรอย มันทำไมนายยอดทอง มันบ้าอยู่ปะนั้น แต่คนต่างคนตั้งแต่ปล้ำแต่เรื่องอีแตกเลือด ปล้ำแต่เรื่องอีกิน กลางวันแหลงเรื่องกิน กลางคืนนอนเบอเหยียดไหม อันจะคืนนอนนอนจะกิน จะขึ้นกินไปจุบผมกลางดึก ใครอะ ไอ้โต อ้าว แล้วทำไมอะ ไอ้โตวะ ไอ้นั่นกูฝันว่ากูได้กินลาเจ็ด ถ้าว่าเคี้ยวแกไม่ออกกูคายก็แล้ว โตก็ผ้าจุบมึงเหยียดผม แต่ผ้าจุบเปรตนั่นจะจ้องมันแมงดาเพียบ ไม่จ้องเพื่อของกูไม่จัก 2 ปีแล้ว จ้องได้จักทีแล้ว แต่คืนว่าชื่อแต่กูนอน แต่กูฝันว่ากูได้นอนกับแพนเค้ก เฮ้ กูฝันว่ากูได้นอนกับแพนเค้ก เฮ้ย มันขาวไอ้โต กว่าผ้า ก็มันขาวของกูกว่าผ้าขึ้นอยู่ปึ้งปึ้งปึ้ง มันแก้เปลือยหมด กูแก้เปลือยหมด กวาดกันเตียงหมอนเมียนนุ่นผ่านทางห้อง กูเราจึกขึ้นตึงของกูไปอยู่ในปากมึงแล้วเฉยแล้ว มึงฝันว่าพรือก็นอนกับแพนเค้ก มึงฝันว่าได้นอนกับแพนเค้ก แล้วมึงฝันว่าพรือ กูฝันว่ากูได้อมน้ำแข็งบอก ถ้าว่ากูนอนดูอยู่จวบจวบจวบ สักเดียวน้ำบอกปลุย แหม กูว่าถ้ากูตื่นถึงหัวเช้าเปลี้ยแกตาย บายตายบายปีนี้คน แล้วเติ้นว่าควร อันวันก่อนพาผมเจอวันศพ พอไอ้ทองเจอวันศพ ว่าแล้วมึงรู้พรือวันศพ ว่านัวได้ยินพลุ มันหมายถึงอะไร คือคำว่าจุดพลุว่าคำบ้านเรามันคืองานศพแล้ว ว่าไปอันพวกใดกินกับมึงสักเบอร์ เดินกันแปดวัดไม่ต่างกันเดียว ว่าไปกราบไหว้โตจ้าแหลมเปล่าแล้วเด้ กาเดินเดินมาตาไปก็ไปก็เขียนที่ปากทาง ไอ้โตเล่นไปอ่าน อ่านเสร็จวักมือผมเด้งเด้งเด้ง เนี่ยไอ้ทอง ว่าทางเข้าบ้าน ทางเข้างานศพ ว่าไปกัน เดินกันแปดหมู่บ้านแล้วครับเรา ผมเดินกลับมาอ่านป้าย แล้วที่ป้ายเขาเขียนว่ายังไง ที่ป้ายเขาเขียนว่าทางเข้าบ้านนายประสบ ไอ้บาทหลวงว่างานศพเหยียดผม ปิดมังกวังให้คนเราอีโตกโยพลือแล้ว แต่มึงจำไว้กันนะทองนะ กูเห็นพลุไกลๆ นี่กูบานสังลูกสังหลานเลย กูปีแล้ว ทีหนึ่งแล้วเหยียดผม ปีแล้ว กูนั่งนับอยู่ได้ 100 กว่านัด ได้ 100 กว่าหน่วย แต่น้อยกูนั่งนับอยู่บ้านกูป่าโยมนู่นเลย ไอ้อันแต่ว่าพลุขึ้นอยู่น้อยพัทลุง กูนับได้ 100 กว่าหน่วย แต่ว่าเห็นแต่สีมันจะได้ยินเสียง มันไกลละ กูว่าแม่งานศพคอยอยู่วะ กูว่ายังไม่ต้องแม่นายอำเภอ ต้องแม่ผู้ว่าเด้อไปแล้ว หรือว่าต้องแม่นายก กูนับกูยาแกงหัวก็เปิดต้นไม่ไหวกูเมารถเครื่องก็เซ่รอยไปน้อยไปในงานนั้น ไปถึงในงานอยากลังพึ่งกูหยัดบอลโตงานก้อยวันที่ 5 ธันวามหาราชหยัดบอล จากวัดดงเปล่าเลยได้แรงออกนะอีแม่มึงเลย กูวัดดงเปล่าเผื่อนได้แรงออกกูเจียงหัวกินดวงเด้อ ไอ้พวกแรกเนี่ยเปรตเนี่ยปลำแต่อีกวันแล้วเลย บายตายไอ้โยปี้อยู่หมดเลย แล้วไม่จับกว่าใจจับเก้าปัดพลือจับ900คือเมื่อคืนนี้จะทราบข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงก็ประกาศมาว่า มีผู้ชายผู้หนึ่งผู้ใดที่มีความสามารถฆ่ายักษ์เพลิงทรีการจบชีวิตลงได้แล้ว ผู้ชายคนนั้นจะได้เข้าพิธีแต่งงานกับราชธิดาสาวของกษัตริย์แสงธรรมพระนางเจ้าอำไพเทวีแห่งนครกาญจนาประเทศทีนี้ผู้หญิงคนนี้สวยมากทองสวยหยดย้อยหยาดเยิ้มเลยใช่ ไม่ทราบกว่าใจเคยเห็นที่ไหนครับเคยเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์ทางทีวีไอ้ยะสวยหยดย้อยหยาดเยิ้มใช่กับเป็นเค้กบ้าเถอะเป็นเค้กกันนะกูเลย ไอ้ตึงที่นี่ กว่าใจตำเพื่อ วันนี้ ฉันตั้งใจว่าจะชวนนายยอดทองในโถเนี่ยออกเดินทางไปปราบยักษ์ไอ้ยะ กว่าใจชวนผมไก่โต้ไปปราบยักษ์นี่ใช่ไอ้ยะละกะ ปันเรือยะละกะผมปราบยักษ์นั่นเองเนอะ ไม่จะไปจับพึ่ง แล้วตึงเรากว่าใจไปปลื้อ กว่าใจอย่าลืมว่าปราบยักษ์นะครับไม่จะไปจับพึ่งขนาดพึ่งตัวแต่ตามนี้ก้อยผมยังใจปลัดเลยนับปะใจแล้วกับยักษ์